สวัสดีค่ะ สวัสดีจากออสเตรียค่ะ พบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่อง Bee Austria นะคะ รักต่างวัยสะใภ้ออสเตรีย วันนี้นะทุกคน <laughs> มามา วันนี้นะคะทุกคนก็คือเห็นดอกไม้ไหมนะคะ อันนี้ก็คือสวนหลังบ้านของบีเองนะทุกคน <laughs> ดูน้องหมานะคะ ดอกไม้สวยมากๆเลยนะทุกคน นี่ <laughs> ดอกเล็กๆนะคะ บีก็หาพลาสติกมาปูนั่งนะคะ <laughs> วันนี้นะคะบีก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะว่าบีใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะบีทำอะไรบ้างเนาะก็มาเป็นเพื่อนคุยกันเนาะทุกคน เพราะว่าอยู่ที่นี่นะคะบีก็อยู่คนเดียวเนาะบีก็ค่อนข้างจะแบบว่าเอ่ออะไรอะก็เหงาแหละทุกคนแล้วก็เลยมาทำคลิปกันดีกว่าเนาะว่าอยู่ยังไงเนาะเดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะไปชมนะอ่าบริเวณนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะไปดูกันค่ะ ก็นี่นะคะนี่ก็คือบรรยากาศบ้านนะคะที่บีอยู่นะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นป่านะ แต่ว่าแฟนของบีนะคะทำงานสวนเนาะนางก็จะมีรถหลายคันนะคะ เราก็เลยใช้เป็นที่จอดรถนะทุกคนอันนี้ก็คือบ้านนะคะ บริเวณที่บีอยู่นะทุกคน <laughs> ส่วนคันนี้ก็เป็นรถของบีที่แฟนบีซื้อให้นะคะ ตอนแต่งงานนะทุกคน โทนี่คม คมคมคมเนมินบอล ไวส์บันบอล คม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  ไปเข้าบ้าน คมตาคมเมียบ้านที่เราอยู่นะทุกคนมันก็จะมีประตูใหญ่นะคะ ก็คือประตูนี้นะหนึ่งอันนะ ส่วนอันนี้นะคะ ประตูบ้านตรงนี้นะคะ มันจะเป็นบ้านสองชั้นนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเจ้าของบ้านนะคะ คือเราอะเช่าบ้านเขาอยู่นะทุกคน มันไม่ใช่บ้านของเราเองนะคะ ส่วนข้อตกลงกันก็คือนะคะ เราเช่าบ้านเขาอยู่นะทุกคน แล้วก็สนามหญ้านะคะสนามหญ้านะทุกคนกับสวนตรงนี้ก็จะต้องแบบดูแลคือมันเป็นของเราอะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปเนาะเดี๋ยวไปดูกันในสวนก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะก็ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเหมือนที่บีบอกนะคะ ก็คือ ตรงนี้น่าจะกว้างประมาณสองเมตรนะและยาวประมาณสิบห้าเมตรนะทุกคนนะคะ บ้านของเรานะทุกคนมันจะต้องลงบันไดมามันจะอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็นี่ก็คือบ้านของเราที่เราเช่าเขาอยู่นะทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสนามหญ้าที่บีบอกเนาะ นะคะนี่นะทุกคน แล้วก็จะมีห้องเก็บเครื่องมือนะคะเป็นห้องเล็กๆนะ ตรงนี้ก็จะกั้นนะคะคือ เขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับเรานะคือมันก็จะเป็นส่วนตัวของเรานั่นแหละทุกคนเขาก็จะอยู่ชั้นสองของเขาชั้นสองของเขาของเขาเขาก็จะมีสระว่ายน้ำของเขาเนาะ ตอนนี้นะคะเครื่องไม้เครื่องมือของแฟนบีไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะทุกคนเพราะว่าขนออกไปนะคะ ไปไว้ที่อื่นนะก็จะมีเครื่องตัดหญ้าเนาะ นี่จ้ะก็คือ บริเวณนะ วันนี้นะคะ อากาศมัน มันไม่ร้อนนะทุกคนมันก็ยังหนาวอยู่สำหรับบีนะ เดี๋ยวบีจะพาทุกคนเข้าไปชมบ้านนะคะที่เราเช่าเขาอยู่นะทุกคน ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะเอาละจ้ะทุกคนเดี๋ยวบีก็จะพาทุกคนมาดูนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะเปิดประตูเข้ามา ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะเอ่อ เวลาหนาวอะทุกคนมันก็จะมีแบบที่แขวนเสื้อโค้ทเสื้ออะไรพวกนี้นะคะตอนนี้เราเราก็เก็บเก็บไปบ้างแล้วนะทุกคน เราก็ไม่ได้แบบว่า เอามาแขวนนะเยอะนะคะ ก็เข้ามาก็จะเป็นประตูอีกอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวบีจะเปิดไฟแป๊บนึงอ่า นี่นะคะ ห้องนี้นะคะทางตรงไปห้องนี้นะก็จะเป็นห้องนอนใช่ไหมแต่ว่าแฟนของบีอ่ะเขาเช่าไว้ที่เนี่ยนานมากแล้วนะคะเขาก็เป็นชายโสดเนาะเมื่อก่อนที่เขายังไม่ได้แต่งงานกับบีเนาะ นะคะเขาก็ไม่ได้ใช้นะทุกคน บีก็เลยเอามาไว้ตากผ้าเอามาไว้เก็บของนะทุกคนบีไม่ได้ใช้เนาะเอาตู้เย็นมาวางอะไรประมาณเนี้ยทุกคน แล้วก็ ใส่รองเท้าอะไรของบีใส่ไปทั่วเลยทุกคนอุปกรณ์ของบีมันเยอะจ้ะ <laughs> บีก็เลยเอามาไว้ตากผ้าเนาะ เอาละจ้ะถัดมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราจะพามาห้องน้ำนะคะ อือหือ นี่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ปกตินั่นแหละ เหมือนทั่วไป ก็จะมีห้องน้ำ ก็จะเป็นห้องน้ำปกติเลยนะทุกคน ส่วนก็จะเป็นถัดมานะคะ ก็จะเป็นห้องครัวนะ ที่บีก็จะมาสิงอยู่ตรงนี้บ่อยมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เลย <laughs> ห้องครัวเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ <laughs> มีข้าวของ มีอุปกรณ์มันเยอะทุกคน อุปกรณ์แล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะ เครื่องปรุงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยของบีมันเยอะมากๆเลยอะทุกคน นั่นมันเป็นลิ้นชักนะคะ มีแต่ของสดของแห้งอะไรของบีทั้งนั้นเลยทุกคนเนี่ย ดูซอสดูอะไรพวกเนี้ย <laughs> นะคะ ก็จะเยอะ แต่ว่ามันก็โอเคอะทุกคน เราก็มีอุปกรณ์ครบ ส่วนประตูตรงนี้ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเปิดไฟให้หน่อย นี่ <laughs> มีเครื่องซักผ้า มีพวกน้ำยาอะไรประมาณนี้แหละทุกคน คืออุปกรณ์ของบีมันเยอะมากๆ แล้วก็แฟนก็แบบซื้อให้ตลอดเวลาบีอยากได้อะไรอะทุกคน มันก็เลยไม่มีที่จะไว้นะทุกคนดู มันไม่มีที่จะไว้นะคะ บีก็เลยเอาไปเก็บไว้ห้องนู้นเนาะ ห้องเก็บของนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ส่วนนะคะ ตรงนี้อ่ะทุกคนเข้ามามันก็จะเป็นโถงว่างๆเนาะ เราก็จะแต่งตัวกันตรงนี้นะทุกคน เห็นไหมคะ ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะ ใส่เสื้อผ้าอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ไม่ได้แบบว่าอะไรมาก อันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะ อันนี้คือเราไม่ได้เฟก <laughs> ก็ประมาณนี้แหละทุกคน ก็จะมีสองตู้นะคะ นะ ก็เอาไว้ใส่เสื้อผ้านะทุกคน ก็มีอุปกรณ์นะคะ เสื้อผ้านะ เราเป็นคนไทยใช่ไหมคะ เราเป็นคนเอเชียนะทุกคน เราก็จะเป็นคนที่ตัวเล็ก แฟนเราก็จะเป็นคนที่สูงใช่ไหม เป็นคนที่แบบไซส์ฝรั่งอ่ะ เขาก็จะแบบมีสเปคทำนู่นทำนี่สูงๆใช่ไหม แต่เราเป็นคนไทยใช่ไหม แฟนก็น่ารักนะ ทำที่เอ่อดึงให้เรา เพราะว่าเราไม่รู้จะไปดึงตรงไหนทุกคน เราจะต้องไปดึงข้างบนไง แกก็เลยทำให้ โอ้ น่ารักมากๆเลย เราชอบตรงนี้ คือเขาใส่ใจเราดีมากๆ <laughs> นะคะ ก็นี่แหละค่ะ แต่งตัวตรงนี้ เวลาจะไปเอ่อ ทำอะไรประมาณนี้นะทุกคน และทีนี้ห้องนี้นะคะ นี่เลย เดี๋ยวบีจะเปิดให้ อันนี้เป็นเอ่อ ห้องนั่งเล่นนะทุกคน ปกติแล้วใช่ไหม มันก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนั่นแหละ แต่ที่บีบอกว่ามันไม่ปกติยังไงนะคะ ก็คือ นี่เลยจ้า สองคนตายายนะจ๊ะ มานอนตรงนี้นะทุกคน เราไม่ได้ไปนอนที่ห้องนอนนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะเปิดไฟก่อน คือบีอะค่ะ คือ ห้องนี้นะทุกคนมันจะเป็นห้องที่กว้างมากๆนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นแบบเอ่อโซฟาเนาะ เป็นแบบโซฟาเอาไว้นั่งเวลามีแขกมานะคะ แต่ส่วนใหญ่อะแขกก็มาจะไม่ได้นั่ง เพราะว่าส่วนใหญ่พวกเราอะจะไปหาลูกค้านะคะ ก็ก็จะมีแต่เอ่อเพื่อนแฟนที่สนิทสนิทกันนะคะ มา มาหานะคะ แต่พอมาหานะเขาจะไม่เขาจะมานั่งตรงนี้ไงทุกคน เขาไม่ได้นั่งตรงนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือโต๊ะทานข้าว โต๊ะนั่งพูดคุยอะไรเกี่ยวกับของพวกเรานะคะ พวกเรานะคะก็ย้ายมาอยู่ตรงเอ่อ ห้องนั่งเล่นนะทุกคน เรานอนที่ห้องนั่งเล่นนะ เพราะว่าบางทีมันดูทีวีแล้วมันก็เพลินไปเลยไงทุกคน ไม่ต้องย้ายกลับไปนอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคอยู่ แล้วอย่างหนึ่งมันก็ง่ายๆสบายๆเนาะ ก็นี่แหละค่ะ ก็ บีก็เดี๋ยวจะคุยถึงแฟนหน่อยนึงเนาะ แฟนของบีนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเขาน่ะน่ารักนะทุกคน อุปกรณ์พวกนี้ แฟนเป็นคนที่ซื้อมาให้นะคะ เพิ่งซื้อมานะทุกคน เขาซื้อมาให้บีนะคะ สำหรับบีโดยเฉพาะเนาะ เพราะว่าแฟนบีนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาอายุเยอะแล้ว เขาก็ไม่ค่อยเก่งเกี่ยวกับเรื่องอินเทอร์เน็ต แต่ตัวบีเองบีก็ไม่เก่งนะทุกคน นางก็นะคะซื้อให้บีเนาะ นะคะ ซื้อคอมพิวเตอร์ให้บี แล้วก็ยังจะซื้อมาอีกนะทุกคน ก็ซื้อทุกอย่างเนี่ยให้บีนะคะ แล้วบ้านของเรามัน มัน มันเป็นบ้านที่เล็กนะทุกคน ความน่าเอ็นดูของนางนี่คือ เอ่อ เครื่องนวดนะทุกคน โต๊ะนั่งนวดนะ เราไปนั่งแล้วมันก็จะนวดหลังนะคะ นวดคอเนาะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่นวดเท้านะทุกคน มันก็จะสั่นแบบกระโดด แล้วมันก็ยังมีเครื่องนวดฝ่าเท้านะที่แฟนบีซื้อมาให้ โอ้ย ซื้อมาให้เราแบบเยอะมากๆเลย อันนี้เราก็ขอขอบคุณคุณแฟนนะคะ ที่ว่าใส่ใจแล้วก็ดูแลเราเนาะ เดี๋ยวมานั่งคุยกันดีกว่าทุกคน เดี๋ยวบีจะชวนทุกคนนะเมาท์มอยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับบีนะบีโอเคนะคะ เพราะว่า การมาใช้ชีวิตอยู่เนาะมันก็ปรับตัวเนาะและอย่างหนึ่งแฟนบีก็อายุเยอะแล้วนะคะ มันก็ได้คุยกันหลาย ๆ อย่างนะเธอว่าเอออนาคตต่อไปจะทำยังไงนะคะ ก็คือ บ้านนี้นะคะเรามันไม่ใช่บ้านของเรานะทุกคนเราอะเช่าเขาอยู่นะคะ คือ story ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เดี๋ยวบีจะเล่าให้ฟังประมาณว่าของแฟนนะคะ ก็คือแฟนนะคะเป็นคนที่ แฟนนะคะเป็นคนออสเตรียนะคะ โดยกำเนิดนะ เกิดที่ออสเตรีย เลย แล้วก็ เออบ้านเขาจะอยู่ทางเหนือนะคะ อยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะทุกคน ถ้าเป็นบ้านเราก็เขาเรียกบ้านนอกเนาะ ถ้าพูดถึงนะคะ เขาบอกว่าเขามีที่นู่นอ่ะเขาเขาเขาก็จะมีเขา มีต้นไม้นะคะ มีบ้านนะที่พ่อแม่เขาให้ของเขาไว้เลยอ่ะ ก็ยังจะมีการปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็มีการตัดต้นไม้ไปขายด้วยนะ เขาจะเป็นอย่างนั้น เป็นแบบใช้ใช้ชีวิตแบบชนบทเลยอะทุกคน แล้วทีนี้นะคะ นางก็เออ story ของนางก็คือ นางก็ได้มาเออทำอาชีพเออ จัดสวนเนี่ยมันเป็นงานตอนแรกนะมันเป็นงานอดิเรกของเขา นางบอกว่านางอ่ะมาทำอาชีพนี้ตอนประประมาณอายุสามสิบนะทุกคน ก็ นางก็ชอบ นางบอกว่ามันเออ ได้อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็นางชอบแบบนี้ค่ะ นางชอบมาก คือไม่มีใครมาสั่งนาง นางเป็น เจ้าของบริษัทตัวเองอะไรประมาณเนี้ย แล้วคือนาง นางก็ชอบ แล้วก็นางก็ active ในการทำงานนะทุกคน นางก็จะประมาณว่า ชอบตัดต้นไม้นางก็จะรู้นะคะ นางก็ไปเรียนนะ เป็นจริงเป็นจังเรียนห้าปีนะคะ เรียนว่าเออตัดต้นไม้ยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนางก็เรียนรู้มาทำนะคะทำมาตลอดนะทุกคนจากนั้นนะคะ นางก็เปิดบริษัทเป็นแบบบริษัทของแกเองนะที่ว่ารับจัดสวน เอ่อทำสระว่ายน้ำนะทุกคนก็ทำมาเรื่อยๆนะคะ ส่วนทีนี้นะคะ เขาก็ได้ขายบ้านของเขาเองนะขายบ้านขายที่ขายอะไรนะคะ แล้วก็อยู่ที่ต่างจังหวัดถูกไหมทุกคนแล้วทีนี้น่ะ ต่างจังหวัดอ่ะมันก็มีงานน้อยไง มันก็ไม่รู้จะทำยังไง นางก็เลยขายทุกอย่างแล้วนางก็มาเช่าห้องอยู่ที่วีน เพราะว่าลูกค้าของนางอ่ะก็เริ่มเยอะแล้ว เยอะมากๆ คือ ตรงวีนใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นเหมือนกรุงเทพเนาะ มันก็จะแบบใกล้ๆกับลูกค้าไปตรงนั้นไปตรงนี้มันใกล้ไง ถ้าอยู่ที่จังหวัดของนางก็สามร้อยกิโลนะคะ อย่างน้อยแบบว่าต้องขับรถมาหาลูกค้ามันไกลไงทุกคน มันก็เป็นด้วยเหตุผลแบบนี้นะ เราก็โอเคก็ก็ฟังก็ฟัง story ของแฟนเนาะ ก็ฟังมาโอเคโอเคก็เข้าใจนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็ นางเป็นคนแบบว่านางอ่ะคือนางอยู่ที่วีนนางก็เบื่อเพราะว่า เราอยู่อพาร์ตเมนต์นะทุกคนที่วีนอ่ะมันมันมันเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะของแก เดี๋ยววันหลังนะบีจะพาทุกคนไปดูนะเพราะว่าบีก็ไปบ่อย แต่บีไม่ได้ไปอยู่เนาะทุกคน ก็นะคะก็ อพาร์ตเมนต์ที่วีนเราก็มีแล้วเราก็มาเช่าบ้านอยู่ที่นี่เนื่องจากว่านะคะนางน่ะเบื่อที่วีนคือมันจะมีรถขับไปขับมาคือเราอยู่อพาร์ตเมนต์อะทุกคนเข้าใจใช่ไหม มันก็จะไม่มีพื้นที่ไงแต่ว่าที่เรามาเช่าอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะมันก็คือแบบว่า เงียบสงบอะทุกคนมันไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายไงนางชอบ นะคะแล้วทีนี้ เอ่อ ตอนนี้นางก็อายุเยอะแล้วนะทุกคนก็อีกสองปีนะคะนางก็จะเกษียณพวกเราก็ plan กันว่าจะไปอยู่เมืองไทยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำตาม plan ได้แค่ไหนนะทุกคน แต่ก็เอ่อ เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวกันไว้นะทุกคนก็ประมาณว่าเอ่อ อีกสองปีนะคะถ้าเอ่อเราก็จะวางแผนนะทุกคนว่าเออถ้าอีกสองปีเราปลดเกษียณใช่ไหมแฟนก็อาจจะ ไปอยู่เมืองไทยช่วงหน้าหนาวนะทุกคนแล้วก็ช่วงหน้าร้อนเราก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะเพราะเรายังมีแรงอยู่ใช่ไหมทีนี้เราก็จะกลับไปอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ที่วีนนะทุกคนตรงนี้นะคะเราก็จะอยู่อีกแค่สองปีสามปีเราก็จะคืนให้เขาเราก็จะไม่เอาไงทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่นี่จนกว่าแฟนบีจะปลดเกษียณแล้วระหว่างนี้นะคะบีก็จะไปบูรณะซ่อมแซมอพาร์ตเมนต์ของบีด้วยนะทุกคนเพราะว่าตอนแรกอะ เรายังไม่ได้อยู่ใช่ไหมคะเราก็เลยให้คนอื่นเช่าแล้วคนที่เขาเช่าอะค่ะทุกคนเขาทำแบบว่าเขาไม่ดูแลอะของของเราอะแล้วแฟนเราเป็นคนที่แบบว่า เป๊ะมากๆไง ก็เลยกลายเป็นว่า อพาร์ตเมนต์มันก็เลยยังไม่เสร็จแล้วตอนนี้เราก็ยังไม่มีเวลาที่จะไปซ่อมแซมด้วยนะทุกคนมันก็ต้องไปทาสีใหม่ไปทำห้องครัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคนที่เขามาอยู่อะค่ะทุกคนเขาเป็นเด็กนะแล้วเขาก็แบบว่าไม่ค่อยสะอาดเงี้ยเขาก็จะทำสกปรก ทำแบบไม่ดีเนาะคือเขาไม่ดูแลบ้านให้เรานั่นแหละ เดี๋ยววันหลังนะคะเดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดูเนาะโอเคก็นี่แหละค่ะก็ประมาณนี้นะทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะก็ได้มารู้จัก บีนะคะแล้วก็ การใช้ชีวิตอยู่ของบีนะทุกคนที่นี่นะก็ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจเนาะตั้งแต่ที่บีทำคลิปแรกๆนะคะแล้วก็ ที่ส่งมาให้บีนะคะบีก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ บีนะไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนดูนะคะ นานแล้วนะ เพราะว่า ทุกคนคะบีมีคลิปอยู่นะ แต่บียังไม่ได้ตัดต่อนะคะบียังไม่มีเวลาแล้ว ทุกคนก็จะรู้ใช่ไหมว่าบีอะค่ะ ป่วยเนาะตอนนี้ก็ยังรักษาตัวอยู่ใช่ไหม แล้วมันก็บางบางทีมันมีเวลาว่าบีป่วย แล้วอารมณ์บีก็แบบสวิงค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบ ฉันไม่อยากทำอะไรเลย คือฉัน ฉันเบื่อ คือฉันอยากนอนไถโทรศัพท์ ไม่อยากจะทำอะไรอะไรประมาณนี้นะทุกคน บางทีมันก็น่าหมั่นไส้ตัวเองนะ ก็นี่แหละค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ไง คือเราก็เลยแบบโอเค ก็แต่ถามว่าบีนะคะ คิดถึงทุกคนไหมบีคิดถึงนะ ก็ บีก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่ได้ชมคลิปวิดีโอของบีนะ แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาหาบีนะคะทำให้บีแบบว่ารู้สึกว่าหายเหงาไปด้วยนะคะ เพราะว่าบีก็อยู่ที่นี่คนเดียวนะทุกคนบีก็จะพยายามปรับชีวิตนะ <laughs> ให้มันแบบว่า เออ smooth อะสบายสบายที่สุดนะคะบีเองนะคะบีก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ที่บีเจอมานะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ทุกอย่างที่นี่นะคะ มันใหม่สำหรับบีหมดเลยนะทุกคน เพราะว่านะคะ เราอยู่ที่ประเทศไทยเราไม่เคยเจอ เรามาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วบีนะคะก็เป็นคนที่โชคดีนะคะ คือแฟนของบีนะคะ เขาไปทั่วออสเตรียนะทุกคน ตอนนี้ที่บียังไม่ได้ไปก็คือซานบวกนะคะ กับเอ่อทางใต้แค่นั้นเองนะคะ สองจังหวัดนะคะสองรัฐที่บียังไม่ได้ไปนะคะ นอกนั้นนะบีนะคะตะเวนไปทั่วหมดแล้วนะทุกคน เพราะว่าไปกับแฟนตลอดนะคะ แล้วนะคะวิดีโอนะ บางทีนะคะก็อาจจะแบบว่า เอ่อไม่ค่อยเห็นตอนที่แฟนบีทำงานจริงจังบ้าง เพราะว่านะคะ เอ่อ บีถ่ายไม่ค่อยทันแฟนนะทุกคน แฟนบีเป็นคนที่ทำงานเร็วนะคะทำงานเร็วมากๆแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนที่บีไปทำงานกับแฟนนะคะ บีก็จะไปช่วยแฟนด้วยบีไม่ได้ถ่ายวิดีโออย่างเดียว มันก็เลยทำให้บีนะคะ ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูไม่ทันบ้างนะคะ บางทีก็ต้องขอโทษด้วยเนาะเพราะว่าเราเองเราก็อยากจะแชร์นะ แชร์หลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ อากาศที่นี่เขาก็จะเข้าฤดูร้อนกันแล้วนะทุกคน แต่มันก็ไม่ร้อนให้เราสักทีนะคะ ฝนมันก็จะตกนะ เมฆมันก็ครึ้มอย่างเงี้ยมันก็อึมครึมอะทุกคน มันก็เลยทำให้เราน่ะแบบไม่ active นะคะ ไม่กระปรี้กระเปร่า ส่วนตัวบีเองนะ บีก็ไม่ active เพราะว่าเดี๋ยวมันมันหนาวมันอึมครึมอ่ะทุกคน ทุกคนคิดดูสิว่าเราอยู่ในบ้านเรายังต้องใส่เสื้อแบบว่าใส่หนาๆใส่กางเกงขายาวอะไรอย่างเงี้ย ออกไปข้างนอกเราก็ต้องใส่เสื้อคลุมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เราไม่ active เนาะทุกคน เนี้ยแต่ว่าทีนี้เราก็ไม่ได้เจอกันนานเนาะบีก็มาทำคลิปนะคะ หาทุกคนว่าเป็นยังไงสบายดีกันบ้างหรือเปล่าคะ ตอนนี้อาการของบีนะคะ ก็ดีขึ้นมากแล้ว ทุกคนเห็นไหมผมบีนะขึ้นเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ไปตัดรองทรงแล้วนะ <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นผม โอ้ยเราก็ดีใจเนาะผมเราขึ้นแล้วค่ะ การให้คีโมของบีนะ เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะทุกคนแปดเข็มเนาะมันผ่านมาได้บีก็มหัศจรรย์ตัวเองนะคะบีก็ดีใจนะคะ แล้วบีก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะที่ส่งกำลังใจมาให้บีนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บีนะคะ มาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่คลิปเล็กๆที่บีทำเนาะทุกคน มันก็จะไม่ได้ perfect หรอกมันก็สวิงไปสวิงมาแต่ว่าก็ยังมีพี่ๆทุกคนนะคะที่ว่าเออรักนะ แล้วก็ ชื่นชอบนะคะ แล้วก็ ชอบที่จะยัง ก็ยังจะ ดูคลิปของบีนะคะ ยังไงบีก็ขอขอบคุณนะคะ ก็ ถ้าชอบคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บีด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้บีนะในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะทุกคน บีก็ขอสัญญานะว่าบีจะพยายามนะคะทำวิดีโอนะคะ มาให้ทุกคนได้ดูเนาะแล้วก็ ได้เห็นนะคะความแปลกใหม่เนาะความเออ เขาเรียกอะไรอีกอาชีพหนึ่งเนาะแล้วก็การใช้ชีวิตนะคะ ในออสเตรียนะเป็นยังไงเนาะบีก็จะ พยายามนะคะเอามา บอกเล่านะคะเป็นภาพนะคะเล่าเรื่องให้ภาพมันเล่าเรื่องเนาะทุกคน ก็วันนี้นะคะบีก็ได้มาพูดคุยกับพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญบีก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะ ที่ฟังคลิปวิดีโอของบีจนจบนะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะว่าบีจะมาคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะบีก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ